ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนะครับ พากันนอนเล่นอยู่นี่นะครับ สังสรรค์กันอยู่นี่นะครับ อยู่ทุ่งนาอีพ่อใหญ่เรียนนะครับ พอดีเมื่อคืนนี่สูบสร้างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สูบสร้างปลาเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ ลืมตัวนี้นะ สวัสดีพ่อก่อน บ่ได้ไทเฮา
สวัสดีครับ
บาดนี้สูบสร้างปลา น้ำบกแล้วเด้พี่น้อง บาดนี้มาเด้อ บาดนี้มาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บปลาเก็บหยังมาเด้อ
มา มา มา
เอาคุเอาหยังมา มาเอาปลาเนาะพ่อเนาะ ไปกินเนาะ
ครับ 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 พอได้กินอยู่ดอก
พอได้กินอยู่ครับเนาะ
ครับ
พอดีสูบสร้างไว้เมื่อคืนพี่น้อง จะว่าสอดแจ้งนะครับ บัดนี้สิกินปลา มาเบิ่งพี่น้องครับ ผมละออนซอนลาว งัวเต็มคอกคือเก่า จักว่าเป็นแนวใด งัวน้อยนี่เต็มเลยพี่น้องครับ ซึ่งงัวใหญ่ ยายกับหลานกำลังสิเอาออกกับหลานแล้วเบิ่ง แต่เสียก็พุ้นน่ะ เต็มหม่องพากันอยู่เมื่อคืนนี่ เบิ่งครับ เบิ่งพุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งแต่ละพุ้น เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้น ทางในก็เต็มคอกอยู่เด้พี่น้อง ล้นคอกก่อนนะครับ พุ้น เบิ่งงัว เบิ่งงัวน้อยบัดนี้พี่น้อง ซุ่มแม่ลูกอ่อนซุ่มอันนี้เต็มมึง แดงๆ พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ พี่น้องครับ งัวน้อยเต็มเลยพี่น้องครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งัวใหญ่ก็อยู่ในคอกก็เต็มอีกเด้พี่น้อง งัวน้อยออกมาเล่นทางนอก ป๊าดโธ่ เบิ่งมาเบิ่งแม่นี่ พี่น้องครับ โอ้ แม่บักใหญ่เนาะพ่อเนาะ ตั้งยาว
ยาวหนา
หางลากดินนะตัวนี้ โอ้ กกหางงัวแม่นี่ไหม ใหญ่คักใหญ่แน่แต่ว่า พูดอะไรไหม ลากดินนี่หางหางอ่ะ โอ้ โอ้ มัก มัก มักตัวนี้ คัก <laughs> มีไฟบ่ล่ะพ่อนี่ มีไฟบ่นี่ ว้าย งัวน้อยขึ้นมาอยู่นำไฟคักแน่แท้ โอ้ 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 สีแต่ละตัวไหม โพดแล้ว ตัวนี้แฮงคัก ผมมายืนไว้พี่น้องครับ เพียงตาผมนี่แหละ <laughs> โอ้
เนี่ยนี่ซุ้มกินปลาเพิ่นมาเอาละ
นี่นะ <laughs> ตัวนี้ว่าไป ตัวนี้บ่ว่าติ
นี่ก็บ่ทันว่า
เอา บ่ทันว่าเนาะ เอา ผู้ใดสนจิตสนใจก็จั่งมาเบิ่งเอาเนาะ
อยากให้เบิ่ง
โอ้ หลาย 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 ป๊าด ตัวงัวไหม โอ้ คลิปสั้นๆ พี่น้องครับ มื้อนี้พอดี สงสัยสิได้เมาอยู่ดอก คือ เพราะว่าตึงๆ มาแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ กินปลากินหยังแล้วก็จั่งสิ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งว่ากันใหม่ จั่งเปิดราคางัวเดี๋ยวนี้ว่าบ่ทันได้ ไอ้ดีกรีมันอยู่ในเลือดมันสิหลายๆ แน่ ลิ้นพันๆ แน่พี่น้องครับ เอา ผมสิขึ้นเบอร์โทรไว้ สอบถามมักตัวใดก็ยังสอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ